สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับ วันนี้ผมว่าจะไม่ออกไปไหนแล้วนะ แต่พอออกมากินกาแฟปุ๊บเท่านั้นนะก็ ไถ iPad บังเอิญก็นึกถึงร้านนี้ขึ้นมานะครับ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ แถวศรีนครินทร์นะสมัยก่อนเนี้ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีโชว์รูมใหญ่ยักษ์เลยแถวพระรามเก้าร้านนี้มีชื่อว่า HD HiFi ครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาโดดเด่นมากเลยนะในการซื้อขายออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ทำรูปแบบการขายออนไลน์ได้แบบเขาเรียกว่าน่าสนใจอะแต่ตอนเนี้ยเขามีโชว์รูมแล้วมีถึง สี่ ชั้น แล้วก็มีหลายห้องมาก ๆ เลยนะครับ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปหา พี่แมนแล้วก็พี่นพนะครับ เพราะว่าเขาดูแลที่นั่นอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน่อยว่าเฮ้ยทำไมขายดีขนาดนั้นอยู่แล้วทำไมจะต้องย้ายทำไมจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ HD HiFi พระรามเก้านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆนะ HD HiFi เนี่ยเขาเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมานะครับจากแถวแถว ศรีนครินทร์นะซีคอนสแควร์ผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้านั่นเหมือนกัน วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนะมาคุยกับทั้งพี่นพแล้วก็พี่แมนนะครับแห่ง HD HiFi นะครับเดี๋ยวเรามาเราเขาเรียกว่าเรามาพูดคุยกันแบบสบายๆนะว่าแบบว่าการเดินทางของพวกพี่นะจากซีคอนสแควร์ผมยังงงอยู่เลยนะว่าอะไรทำให้อ่ะพี่นพดีกว่าอะไรทำให้พี่นพตัดสินใจให้แบบมันขายดีอยู่แล้วพี่มามาแถวพระรามเก้าเนาะ
ได้ครับ
เป็นคำถามที่ดีนะ สำหรับผมเนี่ย ซีคอนสแควร์ดีครับ แต่เราอะติดปัญหาเรื่องที่ว่าลูกค้าทุกๆท่านที่มาที่ร้านเนี่ยต้องถามคุณนพมีห้องลองให้ผมฟังไหม
ครับครับ เออ
คุณนพ เมื่อไหร่จะขยายสาขา
ครับ
เมื่อไหร่ผมจะได้ฟังชุด home theater แบบเต็มระบบ เมื่อไหร่จะฟังเป็นสอง
เออ
channel ที่เสียงสมบูรณ์แบบ
ใช่
นี่คือ สิ่งที่ผมได้รับจากลูกค้าที่ซีคอนสแควร์
feedback มา
feedback มาแล้วผมก็มองว่าจุดเนี้ยมันทำให้เราต้องก้าวต่อไป
เออ ครับ
ผมเลย นั่งคิดอยู่พักใหญ่ๆหลายปีเลย จนกระทั่งโควิด โควิดเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับคุณเก่ง
อ๋อ เออ หลาย ๆ คนก็เปลี่ยนในช่วงโควิดนะ
โควิดเนี่ย ซีคอนห้างที่ซีคอนเนี่ยโดนปิดไปสามเดือน ช่วงนั้นคือผมมืดเลย
<laughs> ใช่
ในเมื่อห้างโดนปิดเราก็ต้องมาออนไลน์
ครับ
การทำออนไลน์ที่บ้าน ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน
อา
เพราะว่าร้าน HD HiFi เนี่ยคือเราไม่ได้ขายแค่
ใช่
สินค้าเราขายแบรนด์ HD HiFi ด้วย
ครับ ครับ
แบรนด์ HD HiFi เนี่ยเป็นจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าเชื่อถือ
อืม
ว่าจะซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งในออนไลน์เนี่ย ถ้ามีแบรนด์ HD HiFi แล้วเนี่ยเขามั่นใจเขากล้าซื้อ
ครับ ใช่ ผมเป็นหนึ่งใน ในยุคนั้นนะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็น่าจะสักกี่ปี
ครับ ครับ
ประมาณสัก หก เจ็ด แปด ปี อะไรเงี้ย
อา
แถว ๆนั้นนะผมจำได้ผมก็
อาร่วมสิบปี
ครับ
ก่อนที่จะซื้อเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งอะ ผมจำได้ผมไปซื้อลำโพงกับพี่อะนะ ก็จริง ๆ เป็นลูกค้าจริง ๆ เลยนะ แล้วผมก็ต้อง search ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ของ HD HiFi เนี่ยมีการ เขาเรียกว่า เอ่อ ทำ Presentation ได้ ได้ค่อนข้างสวย แล้วก็เตะตา เพราะว่านอกจากจะเป็นรูปของสินค้าแล้ว
ครับ
ยังมี เขาเรียกว่าอะไรก็ตามที่ได้รางวัล หรือว่ามี เขาเรียกว่า Best Selling จากที่ไหน อย่างเงี้ย ก็คือไม่ใช่ว่าเรามโนไปเอง อย่าง อย่างพี่อาจจะบอกว่า เฮ้ย สินค้าชิ้นนี้ขายดีจังเลย
ครับ
เราก็ไม่รู้ถูกไหม แต่ว่าของเขาเนี่ยมันมีการันตีจากไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร What Hi-Fi เอย เอ วี Forum เอย อะไรพวกเนี้ยคือ
คือผมผมเรียนว่ามันเป็นจุดเด่นของสินค้า
ใช่ไหมเออ
ใช่ครับ ในเมื่อร้านเรามีจุดเด่นก็คือสินค้าที่ที่ยอดนิยมที่ขายดีทั่วโลก
ใช่ ครับ
สินค้าเองก็ต้องมีจุดเด่นเช่นกันที่เราดึงจุดนั้นเข้ามาใช้นะฮะนี่คือจุดจุดหนึ่งที่ผมมองว่าพอเรามีที่ซีคอนสแควร์แล้วโดนปิดเนื่องจากโควิดเนี่ย
อืมใช่ ใช่ เออ
แล้วเรามาเน้นออนไลน์ที่บ้าน
หลายคน หลายคนยอมแพ้
ใช่ครับ
พี่ไม่นะ เอาจริง
ครับผมมองว่าจุดนี้เนี่ย มันกลับทำให้ผมมีจุดประกาย
กล้าที่จะตัดสินใจแล้วล่ะเออ
ซื้อตึกเลย
อันนี้คือซื้อด้วย
ซื้อเลยครับ
โอ้โฮ
ผมมองว่าจุดนี้เราหาทำเลมานานแล้วว่าทำเลที่ไหน
ครับ
อืม
น่าจะเป็นจุดที่ทำเลดีที่สุด
ครับ
ลูกค้าทุกๆทุกๆ
ใช่
กรุงเทพทั่ว ๆ เลยปริมณฑลสามารถมาที่นี่ง่าย
ครับครับ
ๆ
อืม
และช่วงนั้นช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ใครๆก็ขาย
เออๆ
แต่ผมมองว่าซื้อดีกว่า
ครับ
ครับ
อืม
เพราะผมมองว่าถ้ามีโควิดอีกรอบนึง
<chuckles> เราก็จะขายตึก
ซีคอน
ไม่ใช่
เราก็ใช่ครับ
<laughs> อ๋อ เหรอ?
ช่วงที่จริง ๆ ครับ พอมีโควิดอีกรอบนึงเขาสั่งปิดห้างอีกครั้งหนึ่ง
อาอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผม move จากห้างมาที่นี่เลย
เอ
ถูกต้องครับ
อๆ ๆเออ
นี่เป็นช่วงรอยต่อจริง ๆ ที่ทำให้ HD HiFi พระรามเก้าเกิดขึ้นมา
ครับ แล้วก็ได้ข่าวว่า คือตอนนั้นน่ะผมบอกได้เลยนะร้านพี่เล็กจริง เอาพูดตรงเลยคือเล็ก
ครับ
เล็กมาก พอเดินเข้าไปปุ๊บ อย่างเงี้ย หันหน้าเข้าหาชุดโชว์ของพี่ ผมจำได้พี่โชว์ได้ทีละชุดเท่านั้นเองอะ
มัน
แบบ
ใช่ครับ
แคบอะ
มันแคบใช่ไหมพี่แมน น่าจำได้เนาะมันมันแคบมาก
มันแคบมากแคบมาก
แล้วพี่จำได้ว่าพี่แมนเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลัง
ใช่
ทำไดคัตอยู่นี่แหละแล้วก็ประกอบสายส่งลูกค้าใช่ไหม
ลองอะไรก็ลำบาก
เพราะพี่ก็มีบริการในเรื่องของสายด้วยอะไรด้วยในใน
ใช่ มีมี
ใช่ครับใช่ครับ
สมัย
คือยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เริ่มต้นจริง
มีครับ
ๆ
ฮะ
เราเริ่มต้นจากขาย HD Player จนลูกค้า
เออ ๆ
นิยมมากนะครับมาบอกว่าเฮ้ยคุณนพเมื่อไหร่จะมี
<chuckles> ใช่ อา
home theater ขายบ้างชุดเล็กๆก็ได้
ๆ ๆ ครับๆ ครับ
ผมก็ไปไปหามาหามาเรื่อยๆ
เออ
จนกระทั่งคุณนพเมื่อไหร่จะมีชุดฟังเพลงขายบ้าง
ครับ
เราก็ไปหามาอีก
เออ
จนกระทั่งมันโตขึ้นมาเรื่อยๆเอง
อืม
โดยที่ลูกค้าเป็นคนกำหนดเรา
ใช่ใช่ ถือว่าพี่อะรับฟังลูกค้านะ เพราะปกติลูกค้าจะแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ย แต่คนมันขายดีอยู่แล้วอะ มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบเนี้ย ขยับขยายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พี่นพคือเหมือนกับว่า คือใส่ใจลูกค้าบริการดีก็ต้องแบบว่า เฮ้ย ก็ต้องรับฟังลูกค้า อยากจะฟัง ก็จริงไหม เราอยากจะตัดสินใจอย่างเงี้ย อย่างชุดข้างหลังผมอย่างเงี้ย มีใครกล้าตัดสินใจไหมถ้าโชว์แห้งๆอย่างเงี้ย ผมว่ายากนะ อย่างโชว์รูมที่นี่นะครับ เขาก็แบ่งออกมาเป็นสัดส่วนได้แบบ เขาเรียกว่าสวยงามเลยนะ เดี๋ยวให้ ให้พี่แมนเล่าดีกว่า ว่า เออ ที่เนี่ยแบ่งกันยังไง
ครับก็ HD HiFi พระรามเก้ามีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับนะฮะชั้นล่างก็จะเป็นชุดเริ่มต้นนะครับก็มีลำโพงมี
ครับ อ่า
integrate นะครับ
ครับ
แล้วก็มี Power Active นะฮะ
อืม
Wireless Speaker หูฟังเราก็มีนะ
เข้ามาเราก็จะเห็นว่า
Accessory อ่าเยอะแยะเลย
เรียงไว้เลยอ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
แล้วก็สายสัญญาณปลั๊กอะไรก็เยอะแยะเลยครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถเข้ามาได้ชั้นที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ชั้นต่อไปเป็นชั้นลอย
ชั้นลอย
อ่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษ
ครับ
ที่นำมาโชว์ราคาพิเศษกัน
อือฮึอือฮึ
ก็ร่วมกับผู้นำเข้าต่างๆ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นของ Power Buy นะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ชั้นต่อไปเป็นชั้นสองนะฮะ
ครับ
ห้องแรกก็จะเป็นห้อง home theater ห้องแรกนะครับ
อืม
ห้องต่อไปก็เป็นชุดฟังเพลงเหมือนกัน
อ๋อ คือในชั้นสองนี่เรามี
มีสองห้อง
อ่า
อ่าแต่ที่เราอยู่ตรงนี้คือชั้นสาม
คือคือ อ่า ชั้นสองนี่มันคือเราจะจับทำเป็นห้อง home theater ด้วยบาง
ด้วยแล้วก็
ด้วย
ครั้งก็เป็นห้องฟังเพลงด้วย
ห้องฟังเพลงด้วย
ด้วย
อ่าได้
อ่า
ใช่ไหมโอ้
หมดเลย
ครับ แล้วก็ห้องที่เราอยู่คือชั้นสาม
ครับ
ก็คือเป็นห้องห้องใหญ่ห้องนี้นะครับ
ใหญ่นะ ใหญ่นะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จะเห็นเนี่ย โอ้โหนี่เรียกว่า High End
ชุดที่ อ่าฟอร์ข้อใช่ครับ
ชั้นถ้าอยากดู High End ขึ้นมาชั้นสามเลย
อ่าแล้วก็อีกชั้นสุดท้ายชั้นสี่เราจะเป็นชุดเอ่อ
อ่า ครับ
home theater ครับ
Home Theater นะครับ
ซึ่งจำลองเหมือนบ้านลูกค้า
อ่า
อ่าเนี่ยเราทั้งหมดสี่ชั้น
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อย ใช่ เดี๋ยวเราต้องพาไปดูกันทุกห้องอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โชว์รูมที่นี่เรียกว่าหลากหลายแน่นอนเข้ามาใน
หลากหลาย
entry level
ใช่ครับ
นะครับ ลำโพง Active Passive แบบไซส์แบบเขาเรียก Desktop ก็มีนะครับรวมไปถึงพวกสายสัญญาณด้วยผมเห็นอยู่นะ Accessory
อ่า โหเยอะแยะเลยครับมีให้เลือกเยอะมากใช่ครับ
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงทั้งหมด
อุปกรณ์ใช่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวรองสายไฟตัวรองลำโพงใช่ไหมฮะตัวรองเครื่อง
Accessory อ่าตัวรองเครื่องตัวรองสายลำโพงมีหมดเลย
อ่า นะครับ
อ่า
ชั้นสองก็เริ่มเป็นแบบว่าเป็นราคาแบบมิตรภาพด้วย มีการ อ่า เรียกจัดโปรโมชั่นละกันนะ ใครมีโปรโมชั่นมา พี่ พี่นพก็จัดมุมไว้ให้
มาร่วมหมด ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ร่วมหมดอยู่แล้วไม่มี bias อยู่แล้วมีให้หมดเลยใช่
รวมร่วมร่วมกับทุกเจ้าครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะเขาเรียกว่าชั้นลอย ไม่อาจจะมีชั้นลอยนะ เพราะว่าเป็นชั้นสองชั้นสองนี่
ชั้นลอยแล้วก็ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
แบ่งออกมาเป็นสองห้อง ก็จะเป็นไซส์ที่มีขนาดพอเหมาะใช่ไหม
เล็กลงหน่อยอ่า
อันนี้เขาเรียกว่า
ประมาณห้าห้า
ก็
สี่คูณหก
สี่คูณหก
อะไรอย่างเงี้ยครับห้าคูณสาม
อ่าเป็นแบบบ้าน
เหมือนบ้านบ้านเหมือนบ้าน
บ้านทั่วไป
บ้านลูกค้าทุก
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญรู้ป่ะ เพราะบางทีแบบ โอ้โห เราต้องมีห้องใหญ่หรือเปล่าว่า อันนี้จำลองให้เห็นเลยว่า เฮ้ยแล้วลำโพงในนั้นเนี่ยผมบอกเลยเจ๋งมาก
ใช่ครับ
ยิ่งโต เขาเรียกว่าลำโพงอะไรพี่
<laughs>
สีเป็นไง ฮอ
อวงกาศ
อลังการ
เอาเอา
อา
ใช่ไหมเหมือน
ฮอน
อวกาศ
ฮอแบบ
เอาฮอนกะ
สวย สวยมาก แล้วแบบมันมีทีเด็ดมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังว่าเขาเด็ดยังไงนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าวิวัฒนาการบวกความคลาสสิกนะ
ใช่ครับ ครับ
สุดยอดมากๆ ส่วนชั้นนี้ โอ้โห
ก็
พี่
ครับ
รุ่นนี้
ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า
Focal
Focal Scalar
Stella
อื้อฮือ
Utopia นะ
Utopia อี เอ็ม Evo เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
Utopia
ครับ
นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะห้องนี้เป็น
ของตระกูล Utopia ซีรีส์ของ
Utopia
Focal
ครับ
อ่าห้องนี้จัดเต็มหน่อยนะห้องนี้จัดเต็มหน่อยข้างบนนี่แต่ห้องข้างบนนี่แบบผมชอบมาก
จัดเต็ม
อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงอ่า
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแต่เดี๋ยวเราเราขึ้นไปดูกัน
ได้ครับ ครับผม
พูดถึงการช้อปปิ้งออนไลน์บ้างดีกว่า สมมติว่าคนแบบไม่สะดวกมาอ่ะโอเคมันอาจจะสะดวกคนที่อยู่แถวศรีนครินทร์นะพระรามเก้าอย่างตรงนี้อะไรเงี้ยสมมติคนอยู่แถวอู้พุทธมณฑลอย่างเงี้ยช้อปปิ้งออนไลน์เราเราเราเป็นไงบ้างพี่
ก็ถือว่าออนไลน์ของ HD HiFi ถือว่าขายดีมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่ามีชื่อเสียงในออนไลน์มาก
อ่า อ่า
ลูกค้าสั่งออนไลน์อยู่ไกลๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องเดินทางมา
อืม
ไม่สะดวกอะไรเงี้ย ก็สามารถกดสั่งออนไลน์ได้
อืม เรียกว่ามีกี่ช่องทางตอนนี้เราเรามีกี่ช่องทางมี
มีสามช่องทางครับ
สามอืมมี Shopee Lazada แน่ๆแล้วใช่ไหม
ครับก็มี แล้วก็ น็อกน็อก
นอกๆโอ้นอกๆนี่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขา
ใช
คราวนี้เราเพิ่มช่องทาง
่
เอช ดี ไฮไฟ ดอท คอมด้วยครับ
อ๋อมีเรามีเว็บไซต์ของตัวเองของบริษัทด้วย
อ่าอ่าใช่
คือลูกค้า
ก็
ใช่ใช่
สามารถที่จะสั่งใน
สามารถสั่งผ่านเว็บไซต์ได้เลย
ใช่
อ่าฮะ
อ่าครับ
ได้เลย
ส่วนพี่แมนก็มีรายการเมาส์กับแมนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีผมมีเมาส์กับแมนอยู่แล้ว
ก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับการแนะนำสินค้า
แนะนำสินค้าของ HD HiFi ที่จำหน่ายนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าเวลามันเข้ามามันต้องทันที
ใช่ แต่มัน
ซึ่งสามารถติดตามเมาส์กับแมนเนี่ยจากในช่อง
อ่าออก on air ทุก
YouTube ใช่ไหม
ก็ช่องของ YouTube เอช ดี HiFi Channel นะครับ
อ่า
อ่า
เพจ HD HiFi นะฮะ Instagram HD HiFi แล้วก็
อืม ครับ
อืม
วัยรุ่น TikTok
อ่าอ๋อมี TikTok ด้วย
HD HiFi มี TikTok ด้วยครับสี่
มีครับมี
อันนั้น
ช่องทางเลย
ก็ไม่แน่อาจจะเห็นพี่แมนเต้น
ก็
cover <laughs> ไม่ใช่
ถ้ามีเวลาผมจะเต้นนะฮะครับผม
น่าจะจะจะเต้นหน่อยแล้วนะ
ใช่แต่ตอนนี้เอวไม่ค่อยดีนะฮะตีแบตมากไปครับ
<laughs> เอวไม่ค่อยดีอ่านะครับก็อยากให้เพื่อนๆน่ะที่ที่คิดว่าอยากจะไปลองประสบการณ์ใหม่ๆนะครับอย่างที่แบบว่าอยากจะซื้อเครื่องเสียงนะอันนี้เวลาผมพูดคำว่าเครื่องเสียงไม่ได้แปลว่าโอ้โหต้องเครื่องเสียงนะหูฟังนะครับ
ครับ ครับครับผม ได้หมด
สาย accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับตัวทิปตัวโทตัวลอง
ตัวรอง ตัวรองเครื่องอะไรมีหมดอ่าใช่
ลองสายไฟ มีทุกอย่างคือที่เนี้ยมาแล้วครบแล้วนอกจากจะครบแล้วยังมีของให้แบบทดลองเล่นแล้วก็
ครับ
matching โดยแบบเขาเรียกว่าเปิดกว้างไม่มี bias นะครับเจ้าหน้าที่ที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่อ่า
ใช่ครับ
สี่ห้า คนอยู่แล้วนะครับแต่ละคนก็มีความรู้ในแต่ละ
ครับ ก็
แบรนด์ตัวส่วนพี่แมนก็คือจะเป็น general ก็จะเห็นพี่แมนอยู่แล้วล่ะมาทุกครั้งก็จะเจอพี่แมน
ก็มาอะไรก็เจอผมทุกครั้งนะครับครับก็
ยังไงก็เจอนะครับจริงๆถ้าไม่นั่นก็ทักมาทางช่องทางออนไลน์ได้ครับมี
ทาง
ไลน์ มี Facebook อยู่แล้ว
มีหมดเลยฮะครับหรือว่าโทรตรงก็ได้ครับ
ใช่ไหมครับก็ เข้ามาเลยนะครับก็ เอชดี
ทีมงานพร้อม
ไฮไฟก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วมีที่จอดรถนะผมก็จอดอยู่ข้างหน้าก็
ที่จอดรถมี คนเก่งก็จอดข้างหน้านะสบายเลย
ใช่ใช่นะฮะก็
ลงมาชิวๆเลย
ไม่ต้องนัดหรอกผมว่าที่นี่เพราะว่าปกติจะมาต้องนัดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาได้เลย
มาได้เลย walk in ได้เลย
ใครผ่านมาแวะมาหาได้
ใช่นะครับเดี๋ยวเอ่อ
มาคุยมา มาอยากฟังตรงนู้นตรงนี้ก็มาแจ้งได้เลย
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปชมรอบๆกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันนะครับไปเลย
ก็มี ครับ
และนี่ก็คือห้องที่ผมสัญญากับเพื่อนๆเอาไว้ครับ นี่คือแบบฉบับที่ลงตัวสุดๆกับ HD HiFi ครับ พี่ต้องสวัสดี
ครับ สวัสดีครับคุณเก่ง
พี่ต้องครับเล่าเลย
ครับสวัสดีครับอ่าห้องนี้จุดเด่นก็คือเราใช้โปรแกรม Room Correction นะครับ
อืม
ในการแก้ไขปัญหาอะคูสติกของห้องนี้คือห้องนี้จะเห็นว่าคุณเก่งไม่ไม่มีอะคูสติก
ครับ ครับผม
ไม่มี room tune ใด
ไม่มีเลยแตกต่างจากทุกห้องที่ผมไปมาครับ
ๆ ทั้งสิ้น ใช่ห้องนี้จะเหมือนบ้านลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ แล้วมันดีได้ยังไงมันดีด้วยซอฟต์แวร์
ครับ ครับ
ซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ในเครื่องรุ่นใหม่ ๆที่มีว่า
อ่า
Dirac Live
ครับ
อันนี้เป็นจุดเด่นที่ทาง HD HiFi แนะนำเลย
อ่า
อยากให้ลูกค้าใช้ประโยชน์จากโปรแกรมมาก
ใช่ ครับครับและที่ผมชอบมากๆของห้องนี้นะ
ๆ ครับ
ก็คือว่าห้องของเพื่อนๆ หรือว่าบ้านของเพื่อนทุกคนเนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะไม่มีการมาบอกว่า
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย คุณเก่ง ติดซับเสียง ติดกันอันเนี้ยเราอยากให้แบบว่าจำลองจริงๆ
อ่า
แล้วก็
ครับ
ลำโพงที่บอกว่ามากชิ้นในพื้นที่แคบๆ
ครับ แค บๆ แม้กระทั่งกระทั่ง
ใช่ไหม
sub ขนาดมหึมา
ดูซับวูเฟอร์ เรามาดูซับวูเฟอร์กันนิดนึงกันแล้วกันนะครับ
นะครับ
ตัวนี้คือน่าจะใหญ่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วสิบหก
สิบหกนิ้วใช่
นิ้ว นี่คือมันใหญ่จากกำแพงออกมาเนี่ยเกิน นี่
เป็นเมตรอะประมาณเมตรหนึ่งได้
ผมเอา ผมเทียบไปดูนะ short throw projector เนี่ยต้องใช้พื้นที่ประมาณนึง
ครับ
นี่คือเกิน short throw projector ออกมาอีกนะ คือล้นออกมาเลย แต่ว่าที่เราต้องการให้เพื่อนๆน่ะเราบอกเพื่อนๆว่าห้องนี้เป็นไฮไลท์จริงๆเพราะว่าระบบที่ใช้ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะ
ใช่ ครับ
นี่คือแบบ floor standing เอามาทำเป็น side surround ด้วย
ใช่
มี Atmos ด้วยนะครับ
ใช่
คือห้องนี้ไม่ต้องติดอะคูสติกไม่ต้องเจาะฝ้า
ครับ
Atmos นะครับ
ครับ
ความสะดวกสบายดีมาก
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนบ้านจริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆ
แล้วพี่ต้องการันตีได้ว่ามันจะดีได้นะครับมันก็ต้องผ่านการจูน calibrate ที่ดีนะครับก็คือโปรแกรม
นะครับ ครับ ครับ calibrate ที่ดี ครับ
Dirac Live นั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งเอกสิทธิ์ของ HD HiFi ก็คือถ้าซื้อนะ พี่นพบอกว่าติดตั้งแล้วก็
เซตให้
tuning ให้ฟรีๆเลยนะห้องนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ
ใช่ครับใช่ ครับผม
ก็ไว้ใจพี่ต้องได้เลย พี่ต้องนี่คือเป็นมือจูน
ครับ ครับ
ระดับระดับชาติกันแล้วนะตอนนี้ <laughs> พอทำได้นะครับ
มา พอพอทำได้
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ต้องมาก ขอบคุณครับ
ครับคุณเก่งขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อ อ่า ห้องนี้นี่เริ่มแปลกตาแปลกใจกันแล้ว อ่าฮะ
ครับ
ห้องนี้เป็นไงพี่
ก็อันนี้เป็นชั้น สอง ห้องแรกนะครับตอนนี้เราทำเป็นชุดฟังเพลงนะครับ
ครับ อ่า
ก็ประกอบไปด้วยของ Go Note นะครับเครื่องเล่น
ครับ
Turntable เดี๋ยวนี้พวกวัยรุ่นสนใจเยอะมากเลย
อืม หลายเจ้ามากตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าลำโพงก็ไม่ต้องถึงขนาดว่า โอ้โห แบบใหญ่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่มากใช่
เพราะว่าเราอยากให้มันเล่นง่ายๆ ห้องนี้ผมว่าดูเล่นง่าย
ใช่ครับ
แต่ว่ามีความ
เล่นง่ายครับ
โปรขึ้นมานิดนึงในเรื่องของการซับเสียง ในวัสดุของซับเสียง
ใช่ก็เรามีอะคูสติกนะฮะ
ครับ
ในห้องด้วยครับ
ในห้องด้วยนะลำโพงก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรบุ๊กชง bookshelf อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ลำโพงก็เป็น Bookshelf Dynau กับตัว Audio Physics เป็นตั้งพื้นนะครับ
อ่า ใช่ก็คือมันไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะมีแบบสองอันก็
ใช่ใช่
เราเลือกได้ใช่ไหมว่าเออเราอยากต่อแบบไหน
ก็ ใช่ก็จะตั้งพื้นหรือ Bookshelf นะครับ แล้วก็ตัว
อ่า
Integrate เราใช้ของ Gonote
ครับ
ทั้งระบบเลย
อ่า ก็ห้องนี้ก็ถือว่า คือมันก็จะสับเปลี่ยนกันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่ HD HiFi มันดีตรงเนี้ย
ใช่
อาทิตย์หนึ่งมาเป็นอย่างนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อีกแล้ว
ก็ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะใช่ไหมก็จะไหลเออเขาเรียกไหลเวียนกันไปใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
ระบบค่อนข้างเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยนะครับ ครับครับ
system ที่แบบว่าเล่นง่าย
เล่นง่าย
เล่นง่ายๆ แล้วก็ฟังง่ายๆ แต่ว่าได้คุณภาพเสียงดีรวมอะคูสติกพี่ก็จัดให้ด้วยใช่ไหมฮะห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจ
ๆใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องดีกว่าอีกห้องนี้น่าจะ
ก็ ได้ครับ อ่า
มันอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม
ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่พี่นพให้ความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมให้ความสำคัญในเรื่องของเสียง
อืม
คือเรียกว่าเป็นห้องที่ High End เลยดีกว่าห้องนี้
ใช่ไหมเพราะดูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยดู high-end มากๆ จะแตกต่างจากชั้นบนค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าความรู้สึกแรกที่ผมเดินเข้ามา
ใช่ครับ เยอะ
ผมมีความรู้สึกว่าแพงพอๆกัน
ห้องเนี้ยเราจะเน้นในเรื่องของความเป็นศิลปะ
ครับ
ดนตรี แล้วก็การตกแต่งที่
อืม
ออกในโทนที่ อ่า เรียกว่าคนรักดนตรีมาแล้วต้องชอบ
ครับ ครับนะก็ดูอบอุ่นขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็ดูแบบดู
ใช่
friendly กว่า ข้างบนดูจริงจังมากเลย เพราะขนาดแบบ โอ้โหแปดเมตรกว่าๆ แต่ห้องนี้ก็คือ standard บ้านทั่วไปที่มีกันได้
ใช่ครับ คือบ้านทั่ว ๆ ไปอะสามารถที่จะวางลำโพงระดับนี้ได้เลย
ครับ อืม นะครับ
บางคนมองว่า เฮ้ย อวงกาศมาอยู่ในห้อง ห้าคูณสี่
ใช่
หกคูณสี่เหรอ
ใช่ ใช่
จริง ๆแล้ว
นั่นคือความรู้สึกแรกของผมพอผมเดินเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ยผมเห็นอวกาศสีแดงแบบโอ้โหแบบตัดดำสดใสมากแล้วแบบมองโอ้โห
มันทำได้ ใช่ครับ
high-end ขนาดนี้ แต่ห้องแบบนี้มันดูไม่เขินนะ
ครับ
มันดูแบบเออมันดูได้อะ
มันดูได้ แล้วจะบอกว่าอวงกาศเนี่ยมันเหมาะกับ Living Room เหมาะกับบ้านที่เป็นห้องนั่งเล่น
ครับ
ห้องรับแขกกว้างๆก็ได้
อืม ครับ ครับ
คือมันวางได้อิสระหลายแบบมาก
อืม ใช่
อ่า ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ HD HiFi ได้เอาชุดลำโพงระดับ High End มาวางบ่อยมาก
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คุณเก่งเห็นตอนนี้นะครับ
ครับ
หรือก่อนหน้านี้เราก็จะมี Wilson Audio
อ๋อ Wilson นี่ใครๆก็รู้จักนะ
อ่า
Wilson เนี่ยคือแบบลำโพงนี่มีหลายซีรีส์แต่ว่าแต่ละตัวนี่คือแบบหลักล้านหลักล้าน
ใช่ครับ ใช่ครับหลักล้านหมดเลย
แต่ว่าตัวเนี้ยผมได้ข่าวมาว่าราคาเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
high-end แต่ราคาไม่ได้สูงแบบนั้น
High End ก็คู่หนึ่งอยู่ที่ล้านสองครับ
ล้านสองแต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่ามองอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับเป็นลำโพงธรรมดานะเหมือนลำโพง horn เพื่อนๆก็เห็นเนาะเหมือนลำโพง
ครับ
horn แต่ความพิเศษของเขาคือระบบของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าตัวนี้เป็นยังไงพี่เอาคร่าวๆก็ได้
อ่า คร่าวๆนะ อวงกาศตัวนี้เนี่ย ทุกคนจะเห็นปากแตรตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้คือ
อืม
mid range mid mid range ของมัน ก็คือขนาดประมาณ ห้าสิบ เซน
ครับ
ครับ เป็นเสียงกลาง
นี่เสียงกลางนะ
tweeter เขาจริงๆ คืออยู่ตรงนี้
อ่าคนส่วนใหญ่เห็น horn ปุ๊บแหลมแน่ไม่ใช่
แหลมแน่จริงๆแล้วมันคือปากแตรที่เป็นเสียงกลาง
นี่กลาง ครับ
ครับ โดยตัวเนี้ยจะเห็นว่ามีเสียงกลาง เสียงแหลมและมี
อืม
sub ในตัว
นี่ sub นะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้
บางคนอาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย ตัวนี้ built-in sub ด้วยเหรอ
เออ
จริงๆแล้วมันมัน
ผมมันไม่รู้
built-in sub สิบ นิ้วอยู่ข้างใน
นี่เพื่อน sub อยู่ตรงนี้แล้วอีกอย่างที่ผมสังเกตหลายทีเลยนะ
ครับ ครับ
tweeter มักจะอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
tweeter มักไม่ใช่อยู่ข้างล่างแต่นี่ tweeter เนี่ยเป็นแบบ
ใช่ครับ
horn เหมือนกันแต่ว่าอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับ
เออมันมีความแบบแตกต่างจากชาวบ้านเขาอยู่นะเออแล้วตัวนี้เป็นสอ็
ใช่ครับใช่ครับ ก
งระบบด้วย
สองระบบครับ
เป็นทั้ง Active ก็ได้
ใช่ครับ
Passive ก็ได้
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ถ้าบางท่านที่เอาไปวางในห้อง living room
ครับ
ที่ไม่ต้องการมีแอมเกะกะเลย
ใช่
สามารถใส่เขาเรียกว่า option เสริมเป็นแบบเพิ่มแอมในตัวได้สำหรับขับเสียงกลางกับเสียงแหลมครับเพิ่มอีกประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ห้าแสนห้าหมื่น บาท ก็จะได้จากลำโพง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มี power ในตัว แต่นี่มันดียังไง
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ตรงนี้หลาย ๆ ชั้นตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นอีกแล้ว มันคือการเล่นแบบใหม่น้อยชิ้น
คือคือคือใช่ครับอาจจะเป็นโต๊ะวางอาจจะเป็นทีวีอะไรก็ว่าไปหรือเป็นรูปศิลปะสวยๆได้หมดเลยได้หมดเลย
อ่า อ่า turntable ก็ได้ อะไรก็ได้ได้หมดเลยใช่ไหมครับอันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะครับแล้วก็
เหมือนกับสมัยก่อนที่เราเล่นกันมันก็ไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละคนมีความซีเรียสบอกผมชอบหลอด
ไม่ผิด ใช่ครับ
มันก็ต้องมีหลอดเนาะจะแบบ
ใช่ครับอ๋อบางคนเห็นอย่างนี้หลอด Cary ขับได้เหรอโตขนาดนี้
กี่วัตต์รู้ไหมให้พี่นุบอกกี่วัตต์
อ่ะสิบห้า วัตต์ครับผมเกริ่นให้ตัวนี้แค่
สิบห้าวัตต์
สิบห้า วัตต์เป็น Cary Audio รุ่น ซี เอ ดี สามร้อย เอส อี ไอ จุดเด่นของตัวนี้คือใช้หลอด
สิบห้าวัตต์
สามร้อย บี
ครับ
ขนาด สิบห้า วัตต์
สิบห้า วัตต์มันขับอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ได้ยังไงทำไมถึงขับได้ก็เพราะว่าลำโพงอวงการ
เออเออ
Uno เอส ดี รุ่นนี้เนี่ย
ครับ
นะครับความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ดี บี
หนึ่งร้อยเจ็ด ดี บี
ใช่ครับและโกมันเองเนี่ยมันรับผิดชอบแค่ Mid Range กับ Tweeter
อ่า
ในขณะที่ Subwoofer เนี่ยเขามี Active สิบ นิ้วอยู่ในตัวแต่ของแต่ละข้างเลย
อยู่ในตัวอยู่แล้ว ครับ
จุดเด่นของยี่ห้อนี้คืออะไรจุดเด่นคือ
อืม
sub ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะวางตำแหน่งไหนของห้องชิดผนัง
อ่า
หรือเลยจากผนังมาหรือห่างกันแค่ไหน
ครับครับ อืม
มันมี ดี เอส พี ในการปรับ
อ่า
โดยการจูนโดยคอมพิวเตอร์
ครับ
และใช้แอปพลิเคชันของเขาในการปรับจูนได้เลย
อืม
คือคุณไม่ต้องกลัวว่าเบสจะบวมเบสจะจมจะหายเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับจูนเบสได้เลยกับห้องนั้นๆใช่ครับซึ่งสามารถต่อสายแลน
ครับ ครับ อืม คือตัวนี้ครบ อืม
แล้วปรับ calibrate กับคอมพิวเตอร์ได้อย่างชัดง่ายดายเลยครับผม
อืม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเล่นแบบใหม่แล้วมันครบมากๆ เมื่อกี้เราไปดูห้องที่มัน high-end มากๆผมพาไปดูห้อง
ครับ
home theater ที่มีหลากหลายชิ้น
ครับ ครับ
ผมพาไปดูพื้นที่ที่พี่มีแบบว่า beginner
ครับ
level
ฮะ
HD HiFi ครบจริงนะ และแบบตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมาที่ HD HiFi มากๆ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะเลือกสีก็ได้นะครับ จะเล่นเป็นแบบ Active ก็ได้ Passive ก็ได้
ใช่ครับ
จะเพิ่มไม่เพิ่มก็ได้
ได้หมดเลย
จะเล่นจากมือถือก็ยังได้เลย
ใช่ครับแล้วเลือกสีได้ด้วยนะ
เออ ใช่ตรงนี้ไง
สีเราเป็น custom สามารถเลือกสีได้
ครับ อืม
หลายๆสีเลย
ครับ
นะครับนี่คือความพิเศษของอวงการนี่คือรุ่นเริ่มต้นของยี่ห้อนี้นะครับ
โอ้โห
จะเห็นว่าตอนนี้เราขับโดยใช้แอมหลอดตัว Cary นะครับแล้วเราก็ใช้โก
ครับ
Streamer ของ Cary เช่นกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็น
อืม
Active อยู่ในตัวเราก็สามารถที่จะเอาสตรีมเมอร์
ครับ
ต่อเข้าไปข้างในได้เลย
ใช่ ให้คุณภาพเสียงเหมือนกัน
หมายถึงว่าต่อต่อกับตัวตัวนี้แล้วก็
อืม ได้เลย ตรงๆได้เลยครับผม
control ได้เลยครับผม
นะ
นี่คือความเรียบง่ายของอ่าระบบห้องนี้นะครับที่เราต้องการ
โอ้โห ครับ
present ลูกค้าไม่ว่าจะมาข้างล่างจะเป็นกลุ่มลูกค้าเริ่มต้นมาระดับ
อืม
ไม่เกินห้าแสนเราก็มีให้ฟัง
ใช่ ครับ
มาระดับ ไม่เกินสองล้าน เราก็มีให้ฟังที่ห้องนี้นะครับหรือจะเป็นระดับสิบล้านข้างบน
ครับ ใช่ครับ อืมนะครับ
นะครับเรามีทุกระดับ
นั่นก็คือเขาเรียกว่าความหลากหลายแล้วก็ความแตกต่างที่ เอช ดี HiFi พระรามเก้าตรงนี้สามารถมอบให้กับเพื่อนๆได้นะงั้นขอบคุณพี่นพมากนะครับสำหรับห้องนี้งั้นเดี๋ยวผมลงไปดูข้างล่างอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาเลยครับเอาเลยครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหมุมตรงนี้พี่ลดราคาเยอะเลย
ใช่ อันนี้เป็นโซนใหม่นะครับที่ทำขึ้นมาครับ
ครับ อ่าโอ้โหนี่
ก็เป็นสินค้าราคาพิเศษนะครับ
อ่าตรงนี้ชั้นลอยใช่ไหมที่พี่ว่าใช่ไหมชั้นลอย
ชั้นลอยที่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 เกินไปก่อนหน้านี้ครับ
อ่าก็เดินขึ้นมาจากตรงข้างล่างที่มีของเยอะๆพอขึ้นมาปุ๊บเจอของลดราคาก่อนเลยอันนี้ก็เรียกว่าเรียกน้ำย่อย
ชั้นหนึ่ง ก็เจอเลย ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายอันนี้ไม่ใช่ของตกรุ่นนะเพื่อนๆนะเป็นรุ่นที่แบบว่าบางทีมันมี
ครับครับ demo
โปรโมชั่นด้วยใช่ไหม demo ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมก็จะมีหลากหลายแบรนด์แต่ส่วนใหญ่ก็พี่บอกว่าเป็นของ
อ่าโปรโมชั่นราคาพิเศษอะไรเงี้ย ครับ
Power Buy
ตอนนี้ร่วมกับ Power Buy อยู่ที่จริงเราร่วมกับทุกทุกผู้นำเข้านะครับ
เป็นรุ่นของ Power Buy
แต่ตอนนี้เราร่วมกับ
ครับ
Power Buy ครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงๆไปใช่ไหมว่าใครจะจัดสินค้าอะไรยังไงก็
ใช่ครับ อ่าก็สนใจก็มาลงนี่เลยครับ
ก็เพื่อนๆก็เข้ามาเลือกชมมาเลือกดูกันได้นะครับก็เป็นของใหม่มีของ
เข้ามาเลือกมาลองฟังมาดู
demo มีกล่องมีอุปกรณ์ครบมีประกันให้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คร่าวๆนะก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็มีมุมนี้ด้วยอีกอันนึงก็จะมีพวก
ก็ประมาณนี้ใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
center มีขาตั้งนะครับ
อ่าแล้วก็มีด้านนี้ด้วยครับ
อ๋อด้านหลังนะมี
ก็มีหลายรุ่นเลย
ซับวูเฟอร์อ่ามี soundbar ก็มี
ครับ มี soundbar นะครับมี bookshelf มีลำโพงตั้งพื้น center
อ่า อ่าใช่นะแต่ก็ขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งถอดใจตรงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจข้างบนยังมีให้ดูอยู่ด้วยนะเออใช่เดี๋ยวบางทีมาถึงปุ๊บแล้วเอ้ยของลดราคาได้แล้วไปก่อนไปฟังของของดีของแรงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาช็อปกันก็ได้นะอ่านี่ก็เรียกว่าเรียกน้ำย่อย
ก็มีให้ชมอีก ครับผม ครับ ครับผม
ส่วนทางชั้นล่างนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นนะที่เราคุยกันไว้ว่าเขาก็จะมีในแบบเอ่อ entry level นะครับก็จะมีพวกลำโพงเนี้ยหลากหลายยี่ห้อเลยหลากหลายแบรนด์ให้เพื่อนๆเลือกใช้รวมถึงเรื่องของ accessory ที่เราพูดถึงนะก็จะมีเนี่ยในตู้กระจกเนี่ยก็จะมีพวกหัวปลั๊กท้าย ไอ ซี ไม่ว่าจะเป็นตัวรองอย่างที่ผมพูดถึงนะเนี่ยอย่างเงี้ยของพวกเนี้ยเขาก็มีครับหูฟังไร้สายสายลำโพงสายสัญญาณมีทั้งแบบสำเร็จรูปแล้วก็แบ่งตัดด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ซื้อง่ายอ่ะเอาง่ายๆว่าซื้อง่ายแล้วก็พอมีปัญหาอะไรก็มีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอยู่แล้วชั้นล่างก็จะมี test bench อยู่แล้วนะครับก็จะมีอย่างพวกหูฟังนะครับ soundbar subwoofer อะไรอย่างเงี้ยก็ ให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็เลือกช็อปกันอย่างง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็ที่ผมพาเพื่อนๆชมหลายๆห้องแล้วก็ร่วมพูดคุยทั้งพี่นพแล้วก็พี่แมนนะครับก็จะเห็นเลยว่าทิศทางของ HD HiFi ที่พระรามเก้าเนี่ยนะฮะเขาก็มีจุดกำเนิดจากแถวซีคอนนะครับขยับขยายมาแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับเรียกว่านักเล่นแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านที่เคยเข้าไปสอบถามว่าทำไมไม่มีที่ฟังนะเพราะว่าอย่างที่เราบอกเพื่อนๆหลายๆคลิปก็คือเสียงที่ถูกใจนะครับมันก็คือเสียงที่ดีที่สุดนั่นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการที่เราได้ทดลองฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงซับวูเฟอร์หรือเครื่องเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับจำเป็นมากๆที่ต้องลองฟังผมเลยอยากจะเชิญเขาเรียกว่าชักชวนเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนน่ะมาที่ HD HiFi นอกจากจะมีที่จอดรถสะดวกแล้วนะก็ยังมีห้องให้ฟังเนี่ยถึงสี่ห้องเลยนะเราก็เริ่มตั้งแต่ entry level ไปจนถึงนะหลักล้านสิบล้านเนี่ยเขาก็มีนะครับก็หวังว่าคอนเทนต์วันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกกลุ่มนะครับที่จะเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งชาต้องไปก่อนแล้วนะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ